ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน วันจันทร์เนาะจันทร์ที่ สามสิบธันวาคมเนาะ ก็ ถือว่า วันอังคารเนาะขออภัยเนาะวันอังคารที่สามสิบธันวาคมนะครับ ก็วัน จันทร์ที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดเนาะก็ยังโชคดีกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็ บนล่างมาอีกนะครับ ล่างนี่เจ็ดมาเนาะเจ็ดมาที่หลัก หลักหน่วยนะครับ และยังไปเข้า หลักร้อยด้วยนะครับ ส่วนบนเนี่ย แปดมาที่หลักหน่วยเนาะ ส่วนสี่ก็ มาเหมือนกันเนาะมาที่มาที่หลักสิบนะครับแล้วก็ ไปตรงกับชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะ ก็ ถือว่าได้ชุดสองตัวไปด้วยเนาะได้ ตัววิ่งตัวรูดด้วยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตร หรือว่าตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับแนวทางฮานอย
มาดู
วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สามสิบธันวาคมหกแปดนะครับในการวิเคราะห์สูตรให้พี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบเนาะหรือว่า ตารางวางตัวเลขนะครับที่พี่น้องคุ้นเคยกันนะครับเนื่องจากว่าใช้มานานเนาะ เราก็จะคุ้นเคยนะครับในการ วางตัวเลขในลักษณะนี้ก็จะง่ายนะครับในการจับจุดเพิ่มเติมเนาะ กรณีที่ มีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับส่วน การหาผลลัพธ์เนาะลุงตั่นก็ยังไม่มีการ เปลี่ยนแปลงใดๆเนาะยังใช้ หลักการเดิมอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ นอกจากท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดจะโชคดีแล้วเนาะ ก็ยังมาชุด สองตัวด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับ สามตัวบนนอย วี ไอ พี ก็คือ อ่า เจ็ด เจ็ดสี่แปด นะครับ อ่า ส่วนสองตัวก็จะเป็น เก้าเจ็ด นะครับ อ่า ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาเนี่ยเจ็ดเนาะ เจ็ดมาที่หลัก หลักหน่วยล่างแล้วก็ หลักร้อยนะครับ อ่า ต่อมาเนาะสี่ สี่มาที่หลัก สิบบนนะครับ แล้วก็แปดเนาะ แปดก็มาที่หลัก หน่วยบนเนาะแล้วก็ตรงกับ ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะลุงตั่นวาง สี่แปดไว้เนาะก็ เข้าบนตรงๆเลยนะครับ ก็ถือว่า หลายท่านคงโชคดีกันเนาะส่วนงวดประจำวันที่ สามสิบธันวาคมหกแปดเนาะหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงใน ตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ หนึ่งเนาะ เป็น ตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบนเนี่ยนะครับได้ สองเนาะ ต่อมาแถวที่สองข้างล่างนี้เนาะ ได้หกนะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวาเนาะสอง สองแล้วก็สามนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นหนึ่งเนาะ แล้วก็มาแถวที่ สองนะครับข้างล่างนี้เนาะหก หกแล้วก็เจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้าเนาะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางวันนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดู ชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกแปดเนาะก็จะมี หนึ่งเนาะ มีหนึ่งมีสองมีหกนะครับทีนี้ก็ลองมา ดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี ห้าหนึ่งเนาะห้าหนึ่งห้าสองนะครับ ห้าสามนะต่อมา หกหนึ่งหกสอง หกสามนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ อันนี้ก็เป็น ชุดสองตัวเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้งสองแถวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็น สายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณา ตัวเลขในตารางทั้งสองแถวได้นะครับ จาก สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดเนาะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยหลุดเลย มากกว่า สิบกว่างวดแล้วเนาะ ก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่ น่าสนใจเนาะที่สามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์เนาะ ก็ถือว่ายังนิ่งนะครับเกี่ยวกับการ หาผลลัพธ์เนาะหรือว่าหลักการในการวิเคราะห์นะครับ รวมถึงรูปแบบ ในการนำเสนอเนาะหรือว่าตารางวางตัวเลขเนาะ ก็ยังใช้หลักการเดิมรูปแบบเดิมนะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ ถือว่าเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ มากกว่าสิบกว่างวดแล้วเนาะติดติดกันเลยนะครับสำหรับ ตัวเลขที่มีในตารางเนาะท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดคงทราบดีเนาะส่วนชุดสองตัวก็ เริ่มที่จะกลับมานะครับงวดที่แล้วก็เข้ามานะครับตรงๆด้วยนะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ